สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมแนะนำ Isuzu D-Max เครื่อง 2.5 ปี 2007 อีก 1 คันนะครับผมเป็นรถที่สวยงามนะครับอีก 1 คันนะครับ ราคาถูกนะครับผมใครสนใจมาดูได้นะครับ ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับคันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ ติดเครดิตนะครับผมยังอยู่เช่นเคยนะครับ ใครหาไว้ใช้นะครับเดี๋ยววันนี้ปรับราคากันเราๆนะครับผมสวยงามพระราม 8 นะครับ Isuzu D-Max เครื่อง 2.5 เครื่องดีนิ่มนวลทางไกลสบายไม่ร้อนไม่ดัน ภายในสวยใช้งานมาแล้ว 220,000 กมนะครับ ภายในสวยนะครับ ภายในสวยชัดเจนนะครับ สวยงาม คอนโซลไม่แตกไม่หักนะครับ ใช้งานมา 220,000 กมนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องดีมากๆนะครับ เครื่องดีมากๆนะครับ ผม สวยงามพระราม 8 นะครับใครหาไว้ใช้ไม่ผิดหวังนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ ไม่มีแต่งซิ่งไม่มี remap สวยงามพระราม 9 ไปเลยนะครับ เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆแผ่นเพจเดิมๆนะครับคานสวยนะครับ เครื่องดีมากนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับ จัดกันไปเลยนะครับ 129,000 บาท 129,000 บาท ดูรถที่ประหยัดยนต์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์อย่าต่อค่อยหลายเด้อสวัสดีครับ